ซึ่งบทบาทและหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกก็คือระดับชุมชนนะคะ ก็คือคณะกรรมการต่างๆที่อยู่ในชุมชนนั้นนะคะ ระดับที่สองก็คือระดับจังหวัด และระดับที่สามก็คือระดับชาตินะคะ ซึ่งระดับชาติเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ช่วยในการวางแผนนะคะ กลยุทธ์ระดับประเทศนะคะ ซึ่งในการจัดทำบัญชีกองทุนชุมชนเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ สมุดบัญชีทะเบียน แล้วก็รายงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อันนี้นะคะ ในกองทุนชุมชนจะต้องมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีทะเบียนเกี่ยวกับคำขอกู้ลูกหนี้รายตัว ทะเบียนคุมเงินฝาก ทะเบียนคุมทรัพย์สินต่างๆนะคะ แล้วก็มีการจัดทำรายงานออกมานะคะ ว่า กองทุนเนี่ยผลิตมีรายได้ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จัดทำในรูปแบบของงบการเงินด้วยนะคะ ซึ่งนะคะในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยก็ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเข้ามาใช้นะซึ่งทักษะสำคัญในการที่จะนำดิจิทัลเข้ามาใช้เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ด้านด้วยกัน ก็คือมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะคะ มีความสามารถในการสร้างนะคะ สร้างแพลตงานหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็เข้าใจนะคะ เข้าใจเนี่ยหมายความว่านะคะสามารถนำเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับการบริหารจัดการกองทุนได้อย่างเหมาะสม แล้วก็สามารถเข้าถึงนะคะ ซึ่งการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการกองทุนเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์มากมายนะคะ ตัวอย่างเช่นด้านความเร็วนะคะ มีการบริการให้ข้อมูลที่รวดเร็วมากขึ้น มีความถูกต้องแม่นยำนะคะ ข้อมูลต่างๆมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านของการจัดเก็บข้อมูลนะคะ มีการรักษาข้อมูลนะคะที่เป็นความลับนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะในการนำเทคโนโลยีเนี่ยดิจิทัลเนี่ยเข้ามาในการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยก็พบว่านะคะมันก็มีอยู่หลากหลายประเด็นปัญหาด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปัญหาด้านคณะกรรมการกองทุนนะคะ อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเพียงพอนะคะ ปัญหาด้านข้อมูลนะคะ เช่นข้อมูลอาจจะไม่อัปเดต ไม่เป็นปัจจุบันนะคะ ไม่มีความถูกต้องนะคะ แล้วก็ปัญหาด้านกระบวนการนะคะ เรื่องของโครงสร้างการดำเนินงานที่ชัดเจน ปัญหาด้านระบบเทคโนโลยีดิจิทัลคอมพิวเตอร์ แล้วก็โปรแกรมนะคะ อาจจะไม่ได้รับการพัฒนาอย่างแท้จริง ปัญหาด้านบุคลากร ด้านความรู้ความเข้าใจนะคะ ปัญหาด้านเครื่องมืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รวมทั้งระบบเครือข่ายที่อาจจะมีไม่เพียงพอนะคะ หรือว่ามีจำนวนน้อยนะคะ อาจจะล้าสมัยนะคะ ไม่อัปเดต แล้วก็ปัญหาด้านสถานที่นะคะ ในการขาดห้องปฏิบัติการนะคะ หรือว่าห้องจัดระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องนะคะ ในหน่วยเรียนนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาอยู่เท่านี้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ